วันนี้เรามาทำเมนูอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดคือปกติเป็นคนกินแล้วกินยาก ดังนั้นเราจะลองมาบด ดูนะคะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปด้วยเห็นไหม เห็นน้ำผึ้งไหมคะ อ่ะ เริ่มวิธีการเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมอะไรรู้ไหมคะ เออ บางสูตรเขาใช้นมสด สูตรครูองุ่นใช้แลคตาซอยเนาะ แบบไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ จะกินได้ไหม เรามาดูกัน นะคะแล้วก็เทลงไปในแก้วยาวๆ แก้วอเมซอน ไม่ได้โฆษณาให้นะคะ พอดี เรา แล้วเราก็คนอีกรอบค่ะ คนคนคนให้มันเละๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็จะเท นม ถั่วเหลือง ดูสิคะ สวยไหม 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 โอ้โห เนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ดูนะคะ เราจะคนแล้วนะคะ ต้องดูใกล้ๆ ถามว่ากินได้ไหม กินได้ค่ะ กินได้จริงๆนะคะ ลองมาแล้วรอบนึงนะคะ แต่วันนี้เอ่อมันไม่มีความเย็น มันจะกินได้ไหม นี่ค่ะ มันก็จะเป็นน้ำแบบเหลวๆหน่อยนึง จริงๆปกติเป็นคนกินน้ำนมถั่วเหลืองอยู่แล้วนะคะ แบบไม่ได้ใส่น้ำตาล มาดูกันว่าอร่อยไหม อืม ก็ โอเคค่ะ กินได้แบบง่ายขึ้น ปกติอะโวคาโดครูองุ่นจะกินแล้วแบบ มันขมมาก มันลงคอ แต่นี่ยังมันมีความหวานของน้ำผึ้งนิดนึง นะคะ ไม่กล้าใส่เยอะเหมือนกัน ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพ นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ การทดลองของครูองุ่น ได้ผลกินได้จริงค่ะ อืม